พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณคลาสเตลโอวู ภูมิภาคอักลา กานา ในหัวข้อเรื่อง ลุกขึ้นอีก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 16 เพราะคนชอบธรรมล้มลง7 ครั้ง แล้วก็ลุกขึ้นอีก แต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง คุณคลาสเตลโอวูเป็นพยานว่า
ดิฉันเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ และต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานถึง3 สัปดาห์ ในขณะนั้นเป็นเวลาที่เราสูญเสียแหล่งรายได้หลักอย่างกระทันหัน เราจำเป็นต้องขายบ้าน เพื่อไม่ให้เราต้องล้มละลาย ในใจของดิฉันมีเสียงหนึ่งคอยตอกย้ำว่า เธอเป็นคริสเตียนที่ไม่ดีพอ พระเจ้าจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ถ้าเธออธิษฐานด้วยความเชื่อที่มากกว่านี้ นี่คือจุดจบ สิ่งเดียวที่ดิฉันสามารถพูดออกมาในขณะอธิษฐานได้ก็คือ ขอพระองค์ทรงช่วยด้วย แล้วดิฉันก็นึกถึงข้อพระคัมภีร์สุภาษิตในวันนี้ ดิฉันได้รับการปลอบโยนในใจ การได้รู้ว่าต่อให้เป็นผู้ชอบธรรม ก็ยังสามารถล้มได้ ทำให้ดิฉันเลิกโทษตัวเอง และเกิดความหวังขึ้นมาว่า ดิฉันจะสามารถลุกขึ้นใหม่ได้ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายเพียงใดก็ตาม สุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 16 กลายเป็นจริง เมื่อดิฉันระลึกถึงอุปสรรคมากมาย ที่สามีและดิฉันเคยผ่านพ้นมาด้วยกัน พระเจ้าทรงช่วยเราครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งนี้กระตุ้นให้ดิฉันลุกขึ้น และดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นใจว่า เราจะก้าวผ่านบททดสอบครั้งใหม่นี้ได้เช่นกัน พระเจ้าไม่เคยทรงสัญญาว่าชีวิตของเราจะราบรื่น ปราศจากอุปสรรคหรือความเจ็บปวด แต่ในฐานะลูกของพระเจ้า เราได้รับพระพรพิเศษ คือการมีพระองค์อยู่เคียงข้างเราตลอดการเดินทางชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่ควรปล่อยให้อุปสรรคมาจำกัดตัวเราหรือฉุดเราลงต่อไป เมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา เราจะลุกขึ้นได้อีกครั้งเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อล้ม พระเจ้าจะทรงช่วยให้ลุกขึ้นอีกครั้ง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อมองเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในเวลาท้อถอย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองเห็นความสัตย์ซื่อของพระองค์ในทุกสถานการณ์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายลุกขึ้น เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ